ชิมฟรีค่ะ ผลิตภัณฑ์ออกใหม่ค่ะ ชิมฟรีได้เลยนะคะ ชิมฟรีค่ะ ลองดูนะคะ
ชิมฟรีงั้นเหรอ
ใช่ค่ะ อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยดีนี่
ค่ะ
น่าสนใจ อย่างนั้นน่ะคุณช่วยเติมให้เต็มขวดนี้หน่อยสิ
เอ่อ มันไม่ได้หรอกนะคะ
หึทำไมจะไม่ได้ก็คุณบอกว่าน้ำเนี่ยฟรีไง
ค่ะ ชิมฟรีถูกต้องค่ะ แต่ว่าให้ใส่ขวดแบบนี้มันมันไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้งั้นเหรอ ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้จริงๆค่ะ นี่คุณจะบ้าเหรอ
ทำไม ค่าเสียหายมันจะสักเท่าไหร่
นี่คุณ สิ่งที่คุณทำเนี่ย มัน มันเสียมารยาทมากเลยนะคะ
เอางี้แล้วกันผมดูแล้วเนี่ยค่าเสียหายคุณคงไม่เกินสองร้อยหรอก ผมให้คุณพันห้าเลยแล้วกัน
นี่มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
เป็นไงล่ะคุณเข้าใจความรู้สึกของคนที่โดนดูถูกหรือยัง
โอ้ยหิวหิว
เชิญชิมฟรีค่ะ ผลิตภัณฑ์ออกใหม่ค่ะ
ไม่มีคนแจกน้ำพอดีเลย
อร่อยอร่อยนะคะ เชิญชิมได้เลยนะคะ ชิมฟรีค่ะ
ชิมฟรีใช่ไหมครับขอแก้วนึง
อุ๊ย อย่ามายุ่งเลยนะ แกมันเป็นแค่เด็กโบกรถเนี่ย จะมาชิมฟรีหรอ แกชิมไปเนี่ย แกก็ไม่มีปัญญาซื้อหรอก
แต่ข้าวผมไม่ติดคอครับผมผมขอแก้วนึงนะครับ
ก็บอกว่าไม่ได้ไง โอ๊ย สารรูปอย่างเงี้ย หน้าขยะแขยงไอ้พวกชั้นต่ำ ไปไกลเลยนะ อย่ามาเกะกะขวางทางแถวนี้ ไป อุ๊ย ทุเรศ เชิญชิมฟรีค่ะ ผลิตภัณฑ์ออกใหม่
อ่ะน้อง ไม่เป็นไรนะพี่ให้
ขอบคุณครับ
น้ำ คุณจำไว้นะ ว่าอย่าดูถูกอาชีพคนอื่น ถึงน้องเขาไปเป็นแค่เด็กโบกรถน่ะแต่เขาก็อาจมีจิตใจที่ดีกว่าคุณก็ได้ คุณอย่าเลือกแต่บริการแต่คนที่แต่งตัวดี เลิกซะเถอะ
ฉันขอโทษนะคะ
ขอโทษงั้นเหรอ เอางี้แล้วกัน คุณเก็บของออกจากที่นี่ซะ แล้วผมจะถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เก็บของทำไมอะคะ
ก็ผมเป็นเจ้าของพื้นที่ตรงนี้ ผมไม่อยากให้คนที่มีน้ำใจคับแคบแบบคุณมาขายของในที่ของผมแบบนี้ ออกไป
ค่ะ
떠나가지 마. 난 널 아직 잊을 수가 없어. 여기 있는데 아직 있는데.
เพราะรักเขาจึงอยากดูแล ยุงไม่ให้ไต่ ไรไม่ให้ตอม ง่ายๆ แค่เปิดไฟ ด้วยหลอดไฟไล่ยุง แอล อี ดี Bio Energy
กับเทคโนโลยีหลอดไฟที่ปล่อยคลื่นสเปกตรัมไล่ยุงและแมลงร้ายได้รอบทิศ
หลอดไฟไล่ยุงไม่ใช้ Bio Energy
เป็นยังไงบ้างคะ ละครบางรักชาแนลสนุกไหมคะ
ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ครับ
และกด subscribe นะครับ แล้วพบกันใหม่กับช่อง
บางรักชาแนล
บางรัก Channel แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย สุดยอดแล้ว